มาทำอะไรน่ะ
อ๋อมาดูหน่อกล้วยหน่อยจะนำหน่อกล้วยไปทำพันธุ์ดูสิต้นกล้วยที่บ้านผมนะครับต้นใหญ่ขนาดนี้อวบๆเลยครับแสดงว่าต้นกล้วยแบบนี้สมบูรณ์เหมาะแก่การนำไปทำพันธุ์ถ้าเราจะขุดหน่อกล้วยนำไปทำพันธุ์นะครับวิธีการทำให้หน่อกล้วยเวลาเราขุดไปแล้วเพื่อนำไปปลูกนะครับทำอย่างไรป้องกันโรครากเน่าและบางคนนะครับปลูกต้นกล้วยแล้วต้นกล้วยไม่โตบางครั้งอาจตายได้นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับทางช่องวิถีไทย p.channel มีแนวทางดีๆครับวิธีการทำให้หน่อกล้วยที่เราขุดไปนะครับไม่เป็นโรครากเน่าและปลูกได้โตขนาดนี้เห็นไหมครับต้นใหญ่ๆนี่ครับแบบนี้นะครับเครือใหญ่แน่นอนนะครับสวัสดีครับทุกท่านเลขที่ช่องวิถีไทย p.channel นะครับแนวทางเกษตรดีๆจากทางช่องวิถีไทย p.channel มาแนะนำวิธีการทำให้หน่อกล้วยที่เราขุดไปนะครับขุดไปแล้วทำอย่างไรหน่อกล้วยที่เราขุดไปปลูกจะไม่เป็นโรครากเน่าและไม่ตายตามมาดูกันเลยครับ การจัดการกับหน่อกล้วยหลังจากที่เราขุดเรียบร้อยแล้วก่อนที่เราจะนำไปปลูกเพื่อทำพันธุ์นะครับหรือว่าขยายพันธุ์นะครับในการตัดใบกล้วยเราจะต้องไว้หูแบบนี้ ทุกท่านหรือหลายๆท่านนะครับรู้กันดีแต่ในวันนี้นะครับทางช่องวิถีไทย p.channel สาระสำคัญนะครับคือ การทำให้รากของต้นกล้วยที่เราขุดมานะครับรากไม่เน่าเวลาเรานำไปปลูกนะครับเราจะมาทำแบบนี้กันก่อนนะครับก่อนอื่นเราจะต้องชำระล้างนะครับคราบดินออกให้หมด แต่ถ้าใครไม่ชำระล้างก็ได้นะครับแต่วันนี้ผมจะให้เห็นผลอย่างง่ายๆและชัดเจนนะครับ เรานำน้ำมาฉีดเลยครับ เพื่อความชัดเจนและกระจ่างนะครับ ถ้าใครจะไม่ล้างแบบนี้ก็ได้นะครับเราจะตัดรากออกเลยก็ได้นะครับแต่นะครับผมจะให้เห็นผลอย่างชัดเจนนะครับ เมื่อเราชำระล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มาตัดรากออกรากของต้นกล้วยหรือว่าหน่อกล้วยที่เราจะนำไปปลูกนะครับรากแบบนี้ไม่มีประโยชน์แล้ว ถ้าเราปล่อยไว้นะครับรากแบบนี้จะเน่า เราตัดออกให้หมดนะครับ ถามว่าต้นกล้วยตายหรือเปล่าไม่ตายนะครับนะหน่อกล้วยที่เราจะนำไปปลูกนะครับหรือว่าทำพันธุ์นะครับไม่ตายแน่นอนนี่ครับตัดออกให้หมดแบบนี้เลยนี่ครับ รากที่ติดกับหน่อกล้วยแบบนี้นะครับถ้าติดกับหน่อกล้วยไปนะครับเมื่อเรานำไปปลูกรากที่เราตัดหรือว่าขาดแบบนี้แล้วนะครับนี่ นี่ครับ ก็ก็จะเกิดการเน่าเสียนะครับก็ส่งผลไปถึงหน่อกล้วยนะครับหน่อกล้วยก็จะเน่าตายนะครับนะเป็นวิธีการง่ายๆนะครับในการขุดหน่อกล้วยเพื่อนำไปปลูกนะครับและรากของหน่อกล้วยที่เรานำไปปลูกนะครับเมื่อเรานำไปปลูกลงดินแล้วนะครับรากใหม่ก็จะแทงออกมาง่าย นี่ครับรากเก่าเราทิ้งไปเลยนะครับไม่มีประโยชน์ทิ้งไปเลยครับ นี่ครับไม่มีประโยชน์ทั้งหมด ครับ เดี๋ยวนะครับนะทุกคนจะบอกว่าต้นกล้วยที่ขุดไปและเราตัดรากออกแบบนี้นะครับ เมื่อนำไปปลูกแล้วรากไม่มีอาจจะตายได้นะครับไม่ตายแน่นอนครับเดี๋ยวรากใหม่ก็จะแทงขึ้นมาและแทงขึ้นมาง่ายด้วยนะครับแบบนี้นะครับต้นกล้วยของเราก็จะโตเร็วต้นอวบอย่างที่บ้านของผมนะครับและคลิปนี้นะครับถ้าท่านใดมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับในวิธีการนะครับขุดหน่อกล้วยเพื่อนำไปขยายพันธุ์หรือนำไปปลูกใหม่นะครับทำอย่างนี้เลยครับนะรากของต้นกล้วยแบบนี้นะครับที่เราขุดมาแล้วจะไม่เน่าเสียและไม่ทำให้หน่อกล้วยที่เรานำไปปลูกนะครับตายนะครับนะแล้วก็ โตเร็วด้วยนะครับนะวิธีการนี้โตเร็วมาก นี่ครับ ถ้าสงสัยอย่างไรนะครับนะฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้นะครับและคลิปนี้นะครับก็จบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีจากทางช่องวิถีไทย p.channel นะครับจะนำเสนอสิ่งดีและได้ประโยชน์อยู่เป็นประจำเลยครับอย่างคลิปนี้ป้องกันนะครับกล้วยที่เราจะนำไปปลูกเพื่อทำการขยายพันธุ์หรือนำไปปลูกใหม่นะครับนะหน่อกล้วยของเรารากจะไม่เน่าและไม่ตายโตเร็วต้นอวบหรือว่าติดเครือใหญ่นั่นเองครับนี่ครับง่ายๆ